โอเคทุกคน วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox ก็เป็นที่มีชื่อว่า Marvel Omega ทุกคน วันนี้จะมาเล่นจิงเกลใน skin Phoenix อย่า Phoenix เท่านั้นเลยทุกคน Dark Phoenix นะ โอเค skin นี้ขายประมาณ 500 Robux มั้ง ใช่ ส่วน Marvel Girl น่าจะ 300 Robux ประมาณนั้นนะทุกคน โอเค วันนี้เรามาอยู่กันมา เอ้ย วันนี้เรามาอยู่กันในรหัสน้องเตยนะทุกคน โอเค มาเล่นกันเลย Marvel Girl แล้วไม่รู้ว่าน้องเตยมี Marvel Girl หรือเปล่าวะแต่ที่รู้อะเตยมี Dark Phoenix กันทุกคน เวอร์มากไวเวอร์มาก คุณดูวิธีการเล่นเวอร์ โอ้ย โอ้ย โดนไปซี่ ให้ลุมซะเลยนะโอ้ โอ้ ตาย โดนลุมช่ำ เออ รู้วิธีการเล่นจินเกลแล้วอะ โอ้ย โอ้โห โดนแกล้ง เอาคืนแน่ โอ้ย เป็นเหี้ยอะไรล่ะ อ้าว อีนั่นออกไปเลย อีวันด้าซอมบี้อ่ะ พอจะโดนฆ่าออกเลย แพ้ไม่ได้ทีเนี้ย งง งงเวอร์ บ้าบอปะ อีอากาธาเนี่ย มันนัก มันนี่ มึงด้วย เออ เสียงสะใจมากทุกคน โดนกลับไปดิ อุ๊ย โอ้ย โอ้ย มึงทำแปะมึงอ่ะ โอ้ย ลุงทำแปะมึงเหรอ นี่แน่ เอากระทะไปไหนแล้ววะ หายอีกละ ดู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  ยิงแน่ กูตัดแน่อาทิตย์หน้ากูตัดแน่ มาไหมมาไหม เออ ไอ้ไฟ กูกลับไปแล้วเหรอกูกลับไปแล้วเหรอ กลับไปแล้วเหรอกลับไปแล้วเหรอ กระเด้งเวอร์กระเด้งกระเด้งโอ้กระเด้งเวอร์ ว้า กดกลับไปแล้วเหรอกดกลับไปแล้วเหรอ วาย ไปแล้วสิทีนี้รออะไรล่ะ ใช่ป่ะมันจะกลับมาเว้ย ตัวนี้ละ ทั้งหมดทุกตัวเลย หยุด โอ๊ย โอ๊ยเฮ้ยได้ไงอ่ะ ฉันว่าก็ตามไปรู้อยู่นะ โอ๊ยไอ้ห่าหยุด นี่ไง อีห่า เออตายไปสิ อีปึ๊ก <laughs> กูจะตายแล้ว โอ้ย เฮ้ยหนีหนี หนีก่อน พัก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 ลบพักลบพักลบ รอกินรอกินรอกิน เราต้องหัดสวะซอย <laughs> เออดีสวย กูก็หมุนต่อเลยสิจ้ารออะไรล่ะ ไม่โดนเวอร์ ถ้ามันรู้ใครอ่ะ แปะอะไรนี่แน่ แปะอะไรล่ะ มันไม่โดน ไม่รู้เลยไปไหน โอ้ย มันไปไหนแล้วอะ อยู่นู่นปะ อีนี้ปะ ใช่ มึงนั่นแหละ ไปให้หมดเลยไปเคลียร์พื้นที่ เคลียร์พื้นที่เวอร์ มาให้หมดพวกมึงมาให้หมด ตุยปะ ตุยเหอะ ไม่ตุยกูเคลียร์เอง โอ๊ย จำชื่อไม่ได้แล้วอะ โอ๊ยอีนี่แหละ อีนี่แหละอีนี่แหละ โอ๊ย โอ๊ย ระยะไกลมากอะ จะไฟไหมล่ะ โอ้ย โอ้โหตัวมาระยะไกลอะเราแบบว่าเราค่อนข้างที่จะใกล้ทุกคน แกล้งมันนะกูพอใจละ ก็มาสู้กูสิมา มันนักอยู่ไกลนัก อยู่ไกลนัก เออไกลนักมันไกลนักมันไกลซิเบ้ามาเป็นยังไงอาการเป็นยังไงลูก อาการเป็นไงจ๊ะโดนไปสิ ไม่โดน เจ้าบ้านที่สีก็ตามมา แล้วมันจำเป็นต้องตามเขาทุกคน จะมีใครมาไหมนะ ไม่ตาม ทุกคนดูนี่นะจะทำอะไรให้ดู แต่ตอนคืนมันรู้อ่ะ จะดักร่างมัน ใช่ปะใช่อีนั้นปะ ว่าละใช่ด้วย แหม นึกว่าจะแน่อาทิตย์ที่แล้วประกาศจะทุบ ตามมาเปล่าวะไม่รู้อ่ะ เราจะไม่ตามเขาหรอก ไม่ใช่เวลาของเรา เพราะเราจะไปอะไรล่ะเราจะไปกินเลือด จะถึงจะไปจัดการนะ โอ๊ยเป็น บ้าเหรอ โอ๊ย อีสัตว์ กูจะมากินเลือดดีๆเป็น เหลวโอ๊ยไม่นะได้โปรด การมันเป็นยังไง โอ๊ย อาการเป็นยังไง โอ๊ย ย่องแล้วมันจะแดกกูอีไฟ <laughs> ว้ายว้าย ออกไป เคลียร์พื้นที่ ตายว่าแล้ว อีอันอีห้านั้นเจอแน่ แน่มึงไปมึงใช่ไหม มึงใช่ไหม จะไปไหน ฮะมึงจะไปไหน กูเริ่มข้อมูลละอีนี่อีนี่ด้วยอีนี่ด้วยมานี่อีนี่ด้วย อีนี่ด้วยอีนี่ด้วย อีนี่ด้วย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  นี่แกล้งแม่งเลย ด้วย ด้วย นี่เสิร์ฟหน่อย มึงฆ่ากูไม่ได้กูฆ่ามึงไม่ได้ แฟร์นะ ไหนใครเรียกใครเรียก เป็นป้าเหรอ โอ้โหโดนได้ไงวะ กูก็ยิงมาอุ้ยอุ้ย โอ้ย อีป้าโอ้โห ทุกเม็ดอะ โอ้โห โอ้ย ไม่ได้ไม่ได้แชร์มันไม่ได้ ฉันเล่นตรงนี้ไม่ถนัดเลยว่ะ ตรงนี้กล้องนะ ไม่ออกไปไม่ได้ แต่โอ้โหคายใบ ชิบหายอะ โคตรใบอะ โคตรใบเวอร์โคตรอีใบเวอร์ โคตรใบเวอร์ทุกคนลุมฆ่าหมดแล้วกระจายมาด้วย ตายจ้าอีใบเนาะ อีใบคิด นะ คิดนะ <laughs> คิดติ โอ้ย เป็นเหี้ยอะไรโอ้ย ตบมันทุกคนตบมันทุกคนตบมัน ตีสวยมากทุกคนตบลุมตบ ตบ โอ้ย ช็อตอีกแล้วโดนช็อต จะช็อตกูทำ เหี้ยอะไรล่ะ อีปะอ้วน โอ้โห skill กูไม่โดนแต่ skill มันโดนงงปะ กูก็ยิงระยะไกลแล้วอ่ะอดี โอ๊ย ทุกคนดูลุมค่า Phoenix มากอ่ะ อยากได้อยากโดนกูมาก เอาไปแดกฮะ ไปแดก เอาไปแดกอ้อ อย่า เอาไปแดก ห้อยเหนื่อย <laughs> เหนื่อยเวอร์ เราไม่ค่อยได้เล่น Marvel แล้วก็ไม่ค่อยได้เล่นจีนด้วยเห็นสังเกตปะเวลาฉันเล่นฉันไม่ค่อยเล่นจีนนะตัวจีนมันค่อนข้างจะยากแล้วก็ตัว slow เล่นไม่เป็นอะ สวัสดีเธอเป็นใครอะ อ๋อฉันจำเธอได้ ถ้าหนึ่งหนึ่งก็ไม่นี่หนึ่งก็นิดนึง ถ้าลุมก็แป๊บนึง ถ้าลุมก็แป๊บนึงถ้าหนึ่งหนึ่งก็นิดนึง มานี่เลยจ้าป้าลงมานะ ชิบหาย รอกินอย่างแรง ตุยจ้า ยิงไม่ใครวะ อีป้า มึงมานี่มึงมานี่มึงมานี่เลยมึงแยกมา แยกมาคุยกับกู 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 มึงแยกมา ไม่อะไรมาก ไม่อะไรมากมึงแค่แยกมาเท่านั้นแหละ มึงแยกมาคุยกับกู มึงแยกมาคุยกับกู มึง แยกมาคุยกับกูคุยกับกูตายค่ะแค่นั้นแหละจบบอกแล้ว แยกมาคุยกัน จะได้รู้เรื่อง โอเคทุกคนก็จบไปแล้วนะกับการเล่น Phoenix หรือว่า skin จินเกรย์ทุกคนนะ Dark Phoenix ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เรานะทุกคนนะแล้วก็สามารถ request ได้นะถ้าเรามีเราจะเล่นนะทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย ไพเราะเวอร์เสียง